สวัสดีครับ โครงงานของพวกเราคือ
การเพิ่มประสิทธิภาพการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์พันธุ์รัตนะโดยการเสริมคุณค่าทางอาหารจากไข่ผำวิเคราะห์การมีอยู่ของโปรตีนในเทคนิค BCA และพิสูจน์เอกลักษณ์ของโปรตีนในเทคนิค FTIR ร่วมกับการเลี้ยงด้วยระบบแจ้งเตือนสภาวะ เพื่อส่งเสริมการเป็นสัตว์เศรษฐกิจครับ
ในปัจจุบันหอยขมยักษ์พันธุ์รัตนะมีความสำคัญในเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมาก แต่ปัญหาที่สำคัญคือหอยชนิดนี้มีการเจริญเติบโตที่ช้าเมื่อเทียบกับเวลาในการเลี้ยงเราจึงหาอาหารที่มีแหล่งโปรตีนสูงอย่างไข่ผำไข่ผำมีโปรตีนถึง30ถึง60%และยังหาได้ในท้องถิ่นอีกด้วยครับ
เราใช้เทคนิค Bicinchoninic Acid Assay ในการวิเคราะห์ปริมาณโปรตีน และพิสูจน์เอกลักษณ์โปรตีนด้วยเทคนิค FTIR
ในระบบแจ้งเตือนสภาวะมีการแจ้งเตือนค่า pH อุณหภูมิและค่า DO ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือครับ
วัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับ เพื่อศึกษาปริมาณโปรตีนด้วยเทคนิค BCA assay และพิสูจน์เอกลักษณ์โปรตีนด้วยเทคนิค FTIR
2ครับเพื่อเป็นการหาอัตราส่วนของไข่ผำในอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์พันธุ์รัตนะมากที่สุดครับ
3ครับเพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์พันธุ์รัตนะด้วยระบบการเลี้ยงแบบปกติ และการเลี้ยงแบบแจ้งเตือนสภาวะครับ
การดำเนินการตามวัตถุประสงค์ 1 การสกัดโปรตีนจากไข่ผำขั้นตอนการดำเนินการตอนที่ 1 การสกัดโปรตีน การวิเคราะห์การมีอยู่ของโปรตีนด้วยเทคนิค BCA และพิสูจน์เอกลักษณ์โปรตีนด้วยเทคนิค FTIR 1.1 การสกัดโปรตีนจากไข่ผำ 1.2 การวิเคราะห์การมีอยู่ของโปรตีนด้วยเทคนิค BCA ผลการทดลองในตอนที่ 1.2 เราจะได้กราฟมาตรฐานและพบว่าไข่ผำ1กรัมมีปริมาณโปรตีน 37%เนื่องจากโปรตีนในสภาวะเบสโปรตีนจะ reduce ให้คอปเปอร์2บวกเป็นคอปเปอร์1บวกจากนั้นคอปเปอร์1บวกจะทำปฏิกิริยากับกรด BCA เกิดเป็นสารเชิงซ้อนสีม่วงนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงได้ที่ 562 นาโนเมตร เพื่อสอดคล้องกับข้อมูลสารสนเทศท้องถิ่นอีสานครับ 1.3 การพิสูจน์เอกลักษณ์โปรตีนด้วยเทคนิค FTIR ผลการทดลองในตอนที่ 1.3 ครับ พบ peak ที่ 1,633 เป็น peak ที่สำคัญของโปรตีน ซึ่งจะบ่งบอกถึงโครงสร้างทุติยภูมิของโปรตีน เช่น alpha helix และ beta sheet peak ที่ 1,515 เกิดจากการสั่นของพันธะ NH stretching ต่อมานะครับ peak ที่ 1,447 เกิดจากการสั่นของพันธะ CN stretching จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะสอดคล้องกับงานวิจัยของจิราพรจานันท์ครับ
2หาอัตราส่วนจากไข่ผำที่เหมาะสม ตอนที่ 2 เป็นการหาอัตราส่วนของไข่ผำในอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์ เราจะให้อาหารทั้งหมด 5 สูตรปริมาณไข่ผำและปริมาณโปรตีนที่แตกต่างกัน จากกราฟจะให้เห็นร้อยละการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักหอยต่ออาหารที่ได้รับ จากการทดลองตอนที่ 2 อาหารสูตรที่ 3 ซึ่งคิดเป็นร้อยละการเสริมโปรตีน 26.25 และมีร้อยละการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักหอยถึง 415.9 ซึ่งมากที่สุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 สำหรับอาหารสูตรที่ 3 ซึ่งมีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมส่งผลต่อการเจริญเติบโตของหอยดังนี้ 1. ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ 2. ช่วยเสริมสร้างเปลือกช่วยพัฒนาเปลือก 3. ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับหอย 4. ช่วยกระตุ้นต่อมสืบพันธุ์ของหอยสำหรับอาหารสูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 ซึ่งมีปริมาณโปรตีนที่มากจนเกินไป โปรตีนที่มากจนเกินไปส่งผลเสียให้กับหอยดังนี้ 1. หอยจะย่อยหมดและขับถ่ายมาเป็นแอมโมเนีย 2. จะเกิดผลเสียกับอวัยวะภายในของหอย 3. จะเกิดน้ำเน่าเสียในบ่อเลี้ยงหอย สอดคล้องกับงานวิจัยของมาโนช คำเจริญ
3. เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโต ตอนที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์ด้วยระบบการเลี้ยงแบบปกติและการเลี้ยงแบบแจ้งเตือนสภาวะครับ ค่าประสิทธิภาพในการใช้อาหารในการเลี้ยงหอยในระบบควบคุมสภาวะมีค่าที่แตกต่างจากระบบแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ 0.01 ครับ ในระบบแจ้งเตือนสภาวะมีการแจ้งเตือนค่าต่างๆดังนี้ 1 อุณหภูมิ อุณหภูมิควรอยู่ที่ 25-30 องศา ถ้าค่าอุณหภูมิไม่เหมาะสมหอยจะมีอัตราการตายที่สูงขึ้นในงานวิจัยของเชนครับ 2 ค่า DO ค่า DO ควรอยู่ที่ 5-7 มิลลิกรัมต่อลิตร ถ้าค่า DO ต่ำน้ำไม่มีการเติมระบบอากาศที่ดีในงานวิจัยของกรมประมงครับ 3 ค่า pH ค่า pH ควรอยู่ที่ 6.5 ถึง 8 ถ้าค่า pH ต่ำเกินไปหอยจะไม่สามารถสร้างเปลือกที่แข็งแรงได้ ถ้าค่า pH สูงเกินไปจะรบกวนการทำงานของเหงือกในงานวิจัยของกรมประมงครับ ต่อมาครับ ค่าประสิทธิภาพในการใช้อาหารในการเลี้ยงหอยในระบบแจ้งเตือนสภาวะมีค่าที่แตกต่างจากระบบแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ 0.01 สอดคล้องกับงานวิจัยของทัศพล พักนินครับ เป็นดัชนีที่สำคัญที่ใช้วัดความสามารถที่เปลี่ยนอาหารที่เข้าไปให้กลายเป็นกล้ามเนื้อของหอย ซึ่งค่ายิ่งต่ำยิ่งดี ถ้าหอยกินมากแต่ไม่โตอาจเกิดมาจากสภาวะในบ่อไม่เหมาะสมนั่นเองครับ ต่อมาค่าร้อยละการรอดชีวิตของหอยในระบบแจ้งเตือนสภาวะมีสูงกว่าระบบแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในระบบแจ้งเตือนสภาวะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์รายงานค่าสภาวะต่างๆ ที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของหอยในงานวิจัยของนเรศ ขวัญทองครับ และนี่คือตัวอย่างแอปพลิเคชันในมือถือ แสดงค่าสภาวะต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของหอยขมครับ
สรุปของการทดลองจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์เราได้ดังนี้ครับ 1 ไข่ผำเป็นพืชที่มีปริมาณโปรตีน 37% ดังนั้นไข่ผำจึงเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงเหมาะสำหรับเป็นแหล่งอาหารให้กับหอยขมครับ
2 อาหารสูตรที่ 3 ซึ่งมีร้อยละการเสริมโปรตีน 26.25 และมีร้อยละการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักหอยมากที่สุดอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 จะเห็นว่าอาหารสูตรที่ 3 เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของหอยขมยักษ์พันธุ์รัตนะ
ในระบบการเลี้ยงแบบแจ้งเตือนสภาวะมีค่าร้อยละการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักหอย ประสิทธิภาพในการใช้อาหาร และร้อยละการรอดชีวิตของหอยที่สูงและแตกต่างจากระบบแบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ 0.01 จึงมีประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตมากกว่าระบบการเลี้ยงแบบปกติครับ สามารถตอบโจทย์การแก้ปัญหาของเกษตรกรได้ดังนี้ครับ
สามารถเพิ่มการเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลา 4-6 เดือนครับ
เพิ่มขีดความสามารถการได้เปรียบเชิงการค้า และมีแนวทางการพัฒนาการเป็นสัตว์เศรษฐกิจครับ
สามารถแจ้งเตือนปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของหอยได้รวดเร็วและแม่นยำครับ พวกเราขอขอบคุณครับ